พี่น้องชาวราศีมังกรครับในช่วงเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เส้นทางดวงของท่านดีมากๆมีโอกาสของคำว่าร่ำรวยมีเงินจำนวนเยอะแยะมีความสุขมีความสมบูรณ์มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆนะครับซึ่งรายละเอียดต่างๆของดวง จะเป็นอย่างไรมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีมังกรครับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงของชาวราศีมังกรในช่วงเดือน กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะนะครับ โอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่าน ก็มีไม่น้อยเหมือนกันท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเพื่อที่ท่านจะได้เลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุดเหมาะที่สุดไปเป็นแนวทางเป็นการสร้างเสริมกำลังใจเวลาที่เราเจออุปสรรคเราจะได้มีความคิดที่จะสู้มีกำลังใจเข้มแข็งขึ้นและโอกาสของท่านก็ยังมีแนวโน้มที่จะผ่านพ้นไปได้ ในขณะถ้าเผื่อว่าท่านไม่สู้ท่านหมดกำลังใจ ท่านก็จะอ่อนแอและก็อาจจะแพ้พ่ายไปในที่สุดนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กันและกันในช่วงแม้ว่าเราจะเจอปัญหาเจออุปสรรคมากมายก็ตามนะครับส่วนรายละเอียดของดวงก็จะมีรายละเอียดตามที่หมอฮักจะพยากรณ์ต่อไปนะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับท่านที่เข้ามาดูมาชมกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีมังกรคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ชาวราศีมังกรคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมจนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์หรือว่าท่านที่ปลูกดวงเป็นลัคนาราศีมังกรก็ดูกันได้เหมือนดูควบคู่กันไปด้วยนะครับเพราะว่าเป็นการพยากรณ์ในวงกว้างๆอยู่แล้วนะครับก็สร้างกำลังใจเอาสิ่งที่ดีที่สุดไปดีกว่านะครับ สำหรับท่านที่ อยากดูดวงเป็นการส่วนตัวกับหมอฮักขออนุญาตประชาสัมพันธ์ตอนนี้หมอฮักก็เปิดการพยากรณ์เป็นการส่วนตัวแล้วนะครับก็ติดต่อเข้ามาทาง ไอ ดี ไลน์ ฮักดูนะครับหรือไม่ก็จะสอบถามมาทางโทรศัพท์ก่อนก็ได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า นะเอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของคนที่เกิดในราศีมังกรในช่วงเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรบ้าง การงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภโอกาสต่างๆจะเป็นอย่างไร มาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของหน้าที่การงานแนวทางชีวิตพี่น้องชาวราศีมังกรจะมีเส้นทางการงานเป็นอย่างไรดีหรือไม่ดีมาว่ากันตรงทาโร่ไปที่หนึ่งในส่วนของการงานนะครับเป็นสองไม้เท้า สองไม้เท้าคือโอกาสของการงานที่จะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นนะครับ มีโอกาสที่จะก้าวหน้าเติบโตขึ้นในหน้าที่ของการงานสำหรับคนที่ทำงานประจำก็อาจจะมีตำแหน่งที่ดีขึ้นมีบรรยากาศใหม่ๆมีการเปลี่ยนที่ทำงานมีการย้ายที่ทำงานในช่วงเดือนกันยายนเพื่ออนาคตเพื่อความมั่นคงเพื่อความเติบโตต่อไปในเส้นทางอาชีพของท่านนะครับหรือไม่ถ้า ท่านทำงานส่วนตัวท่านก็มีโอกาสดีๆในการที่จะสร้าง งานติดต่องานเจรจาตกลงทำสัญญาใหม่ๆเข้ามาในช่วงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศของการเปลี่ยนแปลงที่น่าพอใจ รวมทั้งอาชีพเสริมที่จะเติมเข้ามาในช่วงนี้ก็จะทำให้ท่านเกิดความมั่นคงต่อไปอาจจะมีอาชีพหลักอยู่แล้วก็ใช้เวลาว่างทำอาชีพเสริมเข้ามาก็เป็นอาการเป็นการอาศัยประสบการณ์ความรู้ความสามารถเฉพาะทาง แล้วท่านก็จะเกิดความมั่นคงในเรื่องของการงานต่อไปนะครับอันนี้เป็นส่วนของการงานที่เริ่มต้นน่าพอใจ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นสตาร์นะครับสตาร์ก็คือการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับพี่น้องชาวราศีมังกรครับ ใครที่เจอปัญหาเจออุปสรรคเรื่องของการงานเรื่องแนวทางชีวิต ท่านมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงจากจุดนั้นไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมบางคนก็อาจจะรอคอยมาพอสมควรนะครับคืออดทนเหนื่อยล้าอ่อนแอเกือบจะแพ้อะไรอย่างนี้นะครับแต่ช่วงนี้นะครับเปลี่ยนแปลงได้น่าพอใจขึ้นนะครับการงานของท่านก็จะดีขึ้นคนที่รอคอยงานก็มีโอกาสที่จะได้งานทำเป็นการยกระดับอาชีพยกระดับพัฒนาชีวิตของท่านให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสู่ความมั่นคงต่อไปแบบช้าๆแต่ว่ามีโอกาสประสบผลสำเร็จนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องของอาชีพการงานเป็นอัศวินเหรียญนะครับอันนี้เป็นเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับยังตามเข้ามาควบคู่กันไปด้วยมีงานมีเงินมีรายได้มีโอกาสดีที่ท่านจะได้รับเงินเข้ามาจากการทำงานผลประกอบการกำไรการเจรจาการเจรจาธุรกิจต่างๆมีโอกาสประสบผลสำเร็จนะครับ แนวทางทิศทางของการงาน ยังถือว่าดีถึงดีมากนะครับเริ่มต้นเดินหน้าต่อไปมีโอกาสมีความหวังและมีความสมหวังในเส้นทางของอาชีพการงานสำหรับชาวราศีมังกรในช่วงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่สองกันคือเรื่องของการเงินเส้นทางการเงินดีหรือไม่ดีมีอะไรควรระวังหรือไม่มาดูกันนะครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็น ราชินีพระจันทร์นะครับราชินีพระจันทร์คือบุคลิกกับภาพโดดเด่น สำหรับท่านสุภาพสตรีมาว่ากันตรงจุดนี้ก่อนนะครับท่านมีแนวโน้มที่จะ มีอาชีพที่มั่นคงมีการติดต่อการสื่อสารมีงานที่มันตามเข้ามาเรื่องของความบันเทิงการใช้สื่อทั้งหลายทั้งปวงโดดเด่นมากๆแล้วก็จะได้รับความประทับใจการติดต่องานการเจรจาธุรกิจต่างๆประสบผลสำเร็จมากๆก็ทำให้มีรายได้เข้ามาไม่น้อยทีเดียวนะครับในช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของการสร้างอาชีพที่เกี่ยวข้องกับความบันเทิง มีสีสันมีชีวิตชีวามีความรื่นเริงอะไรประมาณนี้นะครับตามมาด้วยทรัพย์สินเงินทองรายได้เป็นหลักเป็นฐานเข้ามาไม่น้อยนะครับอันนี้เป็นจุดเด่นมากๆสำหรับคนที่มีความรู้ความสามารถทางด้านดนตรีศิลปะความบันเทิงการใช้สื่อทั้งหลายทั้งปวงท่านก็จะมีโอกาสของการเงินที่เข้ามาในช่วงนี้มากๆด้วยเหมือนกันนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็นราชินีเหรียญนะครับนี่คือโอกาสดีเป็นภาพรวม ของการเงินนะครับเป็นการเงินที่มีความสมบูรณ์มั่นคงขึ้นมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนเยอะๆนะครับอันนี้เป็นความพอใจความสุขการนับเงินนับทองรายได้ทั้งหลายทั้งปวงผลประกอบการดีเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาเขาเรียกว่านาทีทองเวลาที่เป็นเงินเป็นทองในช่วงนี้สำหรับพี่น้องที่เกิดในราศีมังกรนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่ สามนะครับเป็น เจ็ดถ้วยนะครับเจ็ดถ้วยคือจินตนาการความคิดความใฝ่ฝันความเพลิดเพลินบางทีก็อาจจะเกินเลยไปเป็นความเพ้อฝันนะครับอันนี้ก็แยกกันให้ออกกันแล้วกันนะครับบางคนเพ้อฝันบางคนคิดใฝ่ฝันบางคนมีความมุ่งมั่นก็คือช่วงนี้ชีวิตมันมีชีวิตชีวามีความหมายจิตใจก็มีความคิดมีความใฝ่ฝันนู่นนี่นั่นเข้ามานะครับรวมทั้งเรื่องแผนงานต่างๆในการที่จะจับจ่ายใช้สอยเงินว่าจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้จะเดินทางไปพักผ่อนตรงนั้นตรงนี้มันก็จะมาควบคู่กันกับรายได้ที่เกิดขึ้นมานะครับมีเงินมีงานมีความคิดความใฝ่ฝันชีวิตก็จะมีสีสันมากเข้ามาไม่น้อยนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องที่สาม คือเรื่องของความรักนะครับพี่น้องชาวราศีมังกรครับเส้นทางความรักในช่วงเดือนกันยายนจะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งกันเลยนะครับเป็น ไพ่นักบวชฤาษีนะครับอันนี้ดูเหมือนว่า มาเป็นข้อเตือนใจมาเป็นข้อสะกิดใจของชาวราศีมังกรที่กำลังเจอปัญหา เจออุปสรรคในเรื่องของครอบครัวเจออุปสรรคในเรื่องของความรักนะครับ ใช้คำเดียวก่อนว่าใจเย็นๆมีสติมีความรอบคอบพิจารณาให้ถี่ถ้วน ในเรื่องราวที่อาจจะเกิดขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะครับไม่ว่าจะเป็นความไม่พอใจซึ่งกันและกันหลายๆคนก็จะตีโพยตีพายอยู่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาในช่วงนี้นะครับก็ต้องย้อนกลับไปพิจารณาทำความรู้จักทำความเข้าใจรายละเอียดศึกษาดีๆ แล้วท่านก็จะพบอะไรที่มันชัดเจนขึ้นบางเรื่องบางอย่างอาจจะไม่ได้เลวร้ายบางเรื่องบางอย่างอาจจะมีปัญหาก็จริงแต่ยังมีทางออกมีทางเลือกที่ดีสำหรับท่านที่พร้อมจะแก้ไขข้อผิดพลาดในเรื่องของความรักและเรื่องของครอบครัวนะครับรวมทั้งเรื่องของการที่มีโอกาสที่จะรวมกันสร้างบุญสร้างกุศลทำกิจกรรมดีๆเพื่อพัฒนาตัวเองก็ยังเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของครอบครัวและความรักนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สอง เป็นห้าดาบนะครับนี่ก็มาเตือนไว้ก่อนก่อนจะมาถึงห้าดาบไงครับเพราะว่าห้าดาบอาจจะมีตัวแปรมาตัวมีตัวแทรกเข้ามาในครอบครัวในวงจรชีวิตที่เป็นความรักด้วยนะครับอาจจะเจออุปสรรคตรงนั้นตรงนี้เจอคนเข้ามาสร้างปัญหาสร้างความสับสนวุ่นวายเข้ามานะครับช่วงนี้จึงต้องถือว่าใจคอเกี่ยวกับครอบครัวความรักต้องหนักแน่นมีเหตุมีผลรับมือกับคู่ อ่าเขาเรียกว่าคู่อริก็แล้วกันนะครับคู่อริคู่ที่เข้ามาสร้างปัญหา อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรือเป็นอะไรก็สุดแท้แต่จะเรียกนะครับเข้ามาในช่วงเวลานี้ ก็ต้องรับมือด้วยความมั่นคงไม่หวั่นไหวและหนักแน่นนะครับค่อยๆแก้แล้วท่านก็จะพบแสงสว่าง พบทางเดินที่มั่นคงขึ้นนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับสำหรับความรักครอบครัวนะครับเป็นแปดถ้วยแปดถ้วยคือโอกาสและทีนี้นะครับมีโอกาสจากปัญหาจากการเรียนรู้จากพัฒนาการทั้งหลายทั้งปวงที่เราเจอเพื่อที่จะมาถึงจุดนี้นะครับมีการเรียนรู้พัฒนาแล้วก็จะก้าวพ้น จากปัญหาทั้งหลายทั้งปวงได้นะครับเอาความรักยังมีทางออกมีทางเดินสำหรับคนที่รอคอยความรักยังมีโอกาสที่จะสมหวังแม้ว่าจะยุ่งยากสับสนหรือว่าแทบจะหมดกำลังใจแต่โอกาสของท่านยังมีในการที่จะพบกับความมั่นคงความรักเปลี่ยนแปลงดีขึ้นจากคนที่ทะเลาะวิวาทขัดแย้งซึ่งกันและกันก็มีแนวโน้มที่ดีในการที่จะปรับความเข้าใจและก็กลับมาคืนดีกันได้นะครับสำหรับคนที่รอคอยความรักก็มีโอกาสจะสมหวังความรักยังมีปลายทางยังมีแสงสว่างที่ดีที่ชัดเจนสำหรับคนที่มี ความผิดหวังมีความที่รู้สึกว่าชีวิตความรักครอบครัวไม่ดีนะครับท่านยังมีโอกาสในการที่จะก้าวไปถึงจุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่พยายามรักษาสถานภาพของครอบครัวรักษาความมั่นคงของครอบครัวรักษาความรักไว้ท่านมีโอกาสที่จะได้พบกับสิ่งนั้นนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องที่สี่คือเรื่องของอุปสรรคการแก้ไขรวมทั้งทิศทางแนวทางชีวิตชาวราศีมังกรในช่วงเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นหนึ่งเหรียญนะครับหนึ่งเหรียญคือโอกาสทางด้านการเงินนะครับมาก่อนเลยนะครับความมั่นคงความสมบูรณ์เปิดเส้นทางของการเงินได้ดีได้น่าพอใจมากใครที่รอคอยเงินท่านมีแนวโน้มจะได้รับนะครับถึงจะไม่เยอะแต่ว่ามันก็จะไหลเข้ามาเรื่อยๆเส้นทางการเงินก็จะเปิดกว้างเข้ามาโอกาสของเงินก็จะหมุนเข้ามาการเจรจาการทำงานการทำธุรกิจต่างๆก็มีแนวโน้มที่ดีขึ้นที่จะประสบผลสำเร็จในเรื่องของกำไรมีรายได้มีเงินมาจับจ่ายใช้สอยเกิดสภาพคล่องในอนาคตต่อไปนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นสิบ สิบเหรียญนะครับพี่น้องชาวราศีมังกรครับสิบเหรียญคือความมั่นคงในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองรายได้นั่นแหละ เริ่มต้นจากจุดเล็กๆนะครับกระแสที่มันไหลเข้ามาของเส้นทางการเงินก็จะเปิดกว้างขึ้นมา แล้วโอกาสที่ท่านจะได้รับเงินจำนวนเยอะๆก็เริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆตามช่วงวันเวลาตามสถานการณ์ต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีขึ้นมั่นคงขึ้นการเจรจาธุรกิจการงานการทำงานค้าขายการที่จะติดต่อเรื่องของการเงินก็จะประสบผลสำเร็จรายได้ก็จะมากขึ้นมากขึ้นตามลำดับนะครับเส้นทางความรักเส้นทางการงานเริ่มที่จะดีขึ้นนะครับจากอุปสรรคจากปัญหาก็จะเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับรวมทั้งครอบครัวอบอุ่นเข้าใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับอันนี้ยังมีทิศทางที่ดีมากๆเข้ามานะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามในเรื่องของทิศทางแนวทางการแก้ไขนะครับเป็นเก้าถ้วย เก้าถ้วยก็จะเป็นเรื่องของความสนุกสนานความบันเทิงเริงใจความสุขการพบปะกับผู้คนกิจกรรมเพื่อความบันเทิงการติดต่อการสื่อสารมากมายขึ้นมาด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามในคำว่า มีความสุขมีความเพลิดเพลินเจริญใจทั้งหลายนี้ก็ต้องมีข้อที่ควรระวังอยู่ด้วยนะครับ เราอาจจะมองข้ามไปถ้าเผื่อว่าเรามีความสุขเรามีกิจกรรม อะไรที่มันมีแต่ความสนุกสนานนะครับเรามองข้ามก็อาจจะเจอปัญหาด้วยก็ได้นะครับ ปัญหาก็คือว่าเรื่องของการติดต่อสื่อสารใดๆก็ตามการทำสัญญาใดๆก็ตามนะครับก็ขอให้มีความระมัดระวังข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นด้วยไม่ว่าจะเป็นตัวเลขในเรื่องของการเงินเรื่องของการงานที่ติดต่อกันอยู่นะครับก็ต้องใจเย็นๆมีเหตุมีผลมีความละเอียดรอบคอบศึกษาให้ดีๆด้วยนะครับรวมทั้งเรื่องของ การพบปะกับผู้คนในหลายคนก็อาจจะไม่ได้ว่าจะมีความจริงใจกับเราทุกคนไปนะครับก็ต้องฝากไว้ดูแลในส่วนนี้ด้วยนะครับอาจจะมีใครเข้ามาแทรกแซงมีสร้างปัญหาให้อย่างที่ได้คุยกันนะครับก็ยังตามเข้ามาเป็นข้อที่ควรระวังสำหรับชาวราศีมังกรอยู่ด้วยนะครับอีกประการหนึ่งที่ควรระวังก็คือกิจกรรมอะไรก็ตามที่มีคนเข้ามาเยอะๆผลที่ตามมาประการหนึ่งที่ไม่ควรมองข้ามก็คือเรื่องของสุขภาพท่านอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เจอแจ็คพอตในเรื่องของสุขภาพเพราะว่าเราไปอยู่ท่ามกลางคนเยอะๆมีความสนุกมีความร่าเริงอะไรเต็มเข้าเต็มที่แต่ว่าผลที่จะกระทบเข้ามาอาจจะเกิดปัญหาสุขภาพตามมาด้วยนะครับก็ฝากไว้ให้มีความพอเหมาะระมัดระวังตามเหตุการณ์ตามเหตุผลพอสมควรก็จะทำให้ท่านได้ผ่านพ้นเรื่องที่ไม่ดีได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่ทาโร่ใบที่สิบสามเพื่อเป็นการประกอบคำพยากรณ์แนวทางทิศทางสำหรับชาวราศีมังกรว่าเป็นอย่างไรนะครับมาดูกันครับ เป็นดวงของจักรพรรดินีนะครับเป็นสุดยอดของความมั่นคง ความรุ่งเรืองความสมหวังทรัพย์สินเงินทองความรักลงตัวสมบูรณ์แบบ ทั้งหลายทั้งปวงนะครับก็คงจะมาสรุปอยู่ที่ตรงนี้ว่าชีวิตการงานการเงินความรักครอบครัวของคนที่เกิดในราศีมังกรในช่วงเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีโอกาสที่จะผ่านพ้นอุปสรรคมีโอกาสที่จะพบกับความสำเร็จพบกับความรุ่งเรืองพบกับสิ่งที่ดีๆทรัพย์สินเงินทองรายได้จำนวนเยอะๆมีความลงตัวมีความสมบูรณ์แบบมากๆในช่วงเดือน นี้นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีมังกรในช่วงเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องของการงานพี่น้องชาวราศีมังกรมีโอกาสที่จะได้พบการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นก้าวหน้ามั่นคงขึ้นในหน้าที่ของการงานงานประจำก็จะมีตำแหน่งมีการเปลี่ยนแปลงมีบรรยากาศใหม่ๆมีเพื่อนร่วมงานใหม่ๆมีการโยกย้ายที่ทำงานหรือไม่ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยเข้ามาด้วยเพื่ออนาคตเพื่อความมั่นคงต่อไปรวมทั้งงานส่วนตัวก็จะมีโอกาสที่จะได้เจรจาทำสัญญาใหม่ๆเพื่ออนาคตเพื่อความรุ่งเรืองต่อไปด้วยนะครับมีโอกาสที่จะได้เสริมด้วยอาชีพที่พิเศษอาชีพเฉพาะประสบการณ์ความรู้ต่างๆก็จะตามมาเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางการงานด้วยจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่น่าพอใจรวมทั้งโอกาสต่างๆที่จะตามมาด้วยการใช้สื่อสารการงานด้านบันเทิงจุดเด่นดีมากๆที่จะทำให้ท่านเกิดความมั่นคงเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะครับวันนี้เส้นทางการเงินก็ดีมากๆเช่นเดียวกันนะครับโอกาสที่ท่านจะได้รับเงินจำนวนเยอะๆเข้ามาก็มีเข้ามาตลอดนะครับรวมทั้งปัจจัยได้หลายด้านที่จะส่งให้ท่านได้รับเงินจำนวนเยอะๆนะครับครอบครัวสมบูรณ์แบบเปลี่ยนแปลงได้แต่อย่างไรก็ตามสำหรับความรักและครอบครัวก็อาจจะเริ่มต้นด้วยคำว่าไม่เข้าใจ มีปัญหา มีอุปสรรค มีจุดที่ต้องแก้ไขใจเย็นๆนะครับสำหรับคนที่เจอปัญหาท่านมีโอกาสที่จะพบสิ่งนี้แต่เดียวในขณะเดียวกันท่านก็มีโอกาสที่จะสามารถแก้ไขผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้จนก้าวไปสู่ความเข้าใจซึ่งกันและกันคนที่รอคอยความรักก็มีโอกาสจะสมหวังด้วยนะครับทิศทางแนวทางชีวิตดีขึ้นมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไปสู่จุดที่ดีมั่นคงขึ้นแต่อย่างไรก็ตามก็ยังต้องดำเนินชีวิตด้วยคำว่าไม่ประมาทการติดต่อการสื่อสารการเจรจาการตกลงก็ต้องระมัดระวังเช่นเดียวกันนะครับการที่จะทำกิจกรรมอะไรที่มีคนเยอะๆก็ต้องระวังเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับท่านมีโอกาสมากนะครับในการที่จะได้รับเงินจำนวนเยอะๆมีความสุขมีความสมบูรณ์แบบในชีวิตมากๆสำหรับพี่น้องที่เกิดในราศีมังกรในช่วงเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักพยากรณ์ดวงของพี่น้องที่เกิดในราศีมังกรในช่วงเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาครบทั้งเรื่องการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขด้วยนะครับก็เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ เอาละครับขอลาไปก่อนขอให้พี่น้องชาวราศีมังกรทุกท่านทุกคนจงได้พบกับสิ่งที่ดีๆมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นผ่านพ้นอุปสรรคผ่านพ้นปัญหาแก้ไขปัญหาได้แล้วก็ขอให้พบกับความสำเร็จความสุขความสมหวังมั่นคงขึ้นในเรื่องของการงานการเงินและความรักรวมทั้งขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ